ท็อป นะครับ ก็จะถือว่าไตรโครมาก็ถือว่าช่วยได้ อย่างมากนะครับ แต่ก็ควรจะ ใช้บ่อยๆใส่บ่อยๆนะครับ เพื่อให้เชื้อ ไม่ตายนะครับ บางทีดินเราเป็นกรด ดินเราเป็นด่างนะครับ เชื้อก็ไม่สามารถเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับไม่สามารถที่จะ ทนอยู่ได้ครับหรือแดดจัดๆนะครับ ไตรโครมาก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ ควรถ้าจะพ่นทางใบก็ควร ใส่ตอนเย็นนะครับ นี่อัน ถุงนี้ก็จะอยู่ที่ผมก็ทำไว้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับเชื้อถือว่าเดินดีมากนะครับ ผมจะทำเป็นถุงใหญ่นะครับเพราะว่า มันง่ายนะครับไม่ต้องหนึ่งไม่เปลืองถุงนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการใช้นะครับเพราะว่าถุงใหญ่มันก็ใช้ได้ปริมาณเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูก พืชเยอะเราจะทำถุงเล็กๆมันก็ทำหลายถุงนะครับมันก็ เวลาเราวาง ถุงหรือว่า หาที่วางมันจะยุ่งยากนะครับแต่ถ้าเราทำถุงใหญ่ก็ถุงเดียวทีเดียวจบนะครับ จะไม่ เราก็จะประหยัดเวลาเราด้วยนะครับ หลังจากที่ เชื้อ เริ่มเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับก็จะ ถือว่า นำไปใช้ได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ7 วันนะครับ บางทีก็5 วันถึง7 วันนะครับก็เชื้อก็จะเดินเต็มที่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไป ใส่ โคนนะครับโคนทุเรียนหรือ พืชนะครับที่เป็นโรคหรือยังไม่เป็นนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาเอาไปใส่นะครับ อันนี้ผมจะผสมน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อง่ายต่อการใส่ ต้นไม้นะครับ ไปใส่กันเลยครับ ครับ มาใส่กันเลยครับ ผมก็จะราดที่โคนนะครับราดที่ต้นนะครับ ครับ ราดที่ต้น มันก็จะมีข้าวอยู่นะครับ ข้าวที่มีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่นะครับ เชื้อก็จะเดินขึ้นต้นนะครับ เดินขึ้นต้นแล้วก็ลงไปใต้ดินครับไป หุ้มหมวกรากหรือรากฝอยนะครับระบบรากนะครับ ก็จะเป็นถือว่าเป็นแม่ทัพนะครับป้องกันเชื้อ ราไม่ดีนะครับที่จะมาเข้าทำลายต้นทุเรียนเรานะครับ สังเกตว่าผมก็จะคุมฟาง แล้วก็มีกล้วยนะครับ ถึงจะมีกล้วยหรือมีฟางนะครับ ก็จะไม่มีผลกับเชื้อรานะครับเพราะว่าเรามี แม่ทัพที่ ป้องกัน ราไม่ดีนะครับ ก็จะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะป้องกันเพื่อป้องกัน เชื้อราร้ายนะครับราไม่ดีนะครับ ที่จะเข้ามาทำลายต้นทุเรียนนะครับ ลักษณะนะครับ ใบก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับต้นก็จะไม่มีนะครับ ถึงจะคุมฟางหรือ กล้วยขนาดในหน้าฝนก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ก็ต้องใช้ไตรโคเดอร์มาบ่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีเชื้อก็จะ ตายลงนะครับ หรือว่าดินเราเป็นกรดนะครับ ก็จะเชื้อก็จะตายเหมือนกันครับก็ต้องใส่บ่อยๆครับ แล้วก็พยายามทำให้ดินเป็นกลางนะครับเพื่อจะเชื้อราดีก็จะสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้นะครับ แต่ถ้า เราใส่ ปุ๋ย เคมีหรือทำให้ดินเป็นกรดนะครับ หรือพื้นที่เราเป็นกรดนะครับเชื้อราดีก็จะไม่มีครับ ก็จะส่งผลให้ พืชของเรา มีอาการ เชื้อราเข้าทำลายได้นะครับ ถ้าเรามี ระบบป้องกันที่ดี ต่อให้เราเอากล้วยเอาฟางเอาอะไรมาคุม มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราครับ ครับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับขอ กดติดตามกดไลค์ ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ